วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ G เซเว่น กับ G นะครับ หลังจากวิดีโอ ที่เจ็ดนะครับ Lesson ที่เจ็ด เราได้พูดถึง คอร์ดการจับคอร์ด G เซเว่น นะครับ อันนี้เป็น Lesson ที่ เก้า แล้วนะครับ Lesson ที่ เจ็ด การจับคอร์ด G เซเว่น ก็ทบทวนกันหน่อย นะครับ สายที่หนึ่ง นิ้วที่หนึ่ง บาร์ที่หนึ่ง สายที่ห้า นิ้วที่สอง บาร์ที่สอง สายที่หก นิ้วที่สาม บาร์ที่สาม นะครับ G เซเว่น นี่นี่คือ G เซเว่น ปกติ สำหรับผมแล้วเวลาจับ G ผมจะใช้นิ้วก้อยแทนนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจับ G ของผมจะเป็นอย่างนี้ ก็คือยกนิ้วชี้ออก จาก G เซเว่น แล้วเอานิ้วก้อยไปแทนที่ สายหนึ่ง บาร์สาม เนี่ยใช้นิ้วก้อย จะได้เริ่มหัดใช้นิ้วก้อยก็ตรง G G เนี่ยครับ นะวิธีการสลับกัน แรกๆนิ้วมันจะไม่ได้ดั่งใจนะ คนเล่นกีตาร์ใหม่ๆนิ้วนิ้วมันคือมันจะไม่ได้ยังไม่ได้แยกไม่ได้ใช้งานนะครับ มันจะไม่ค่อยไป หัดกดนิ้วก้อยไปก่อน อาจจะมีการเจ็บเล็กน้อยบ้างอะไรบ้างอดทนเอานะครับ อ่า G เซเว่น เปลี่ยนเป็น G เฉยๆ ถ้าจะหยุดแล้วก็หยุดวิดีโอแล้วก็หัดอันนี้เนี่ยไปสักพักก่อนก็ได้นะครับ ถ้าผมพูดไวไป YouTube มันทำช้าได้อย่าลืมนะครับที่การตั้งค่าเล่นวิดีโอให้ช้าลง หรือว่าขี้เกียจฟังแบบช้าๆก็ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ ผมก็จะพูดเร็วขึ้นตามหน้าจอ YouTube ของท่าน นะสลับนิ้วกัน ปกติเวลาเราเจอในเพลงเนี่ยคอร์ด G เซเว่น มักมักจะมาหลัง G นะครับ เพราะ G ก่อนแล้วถึงส่ง G เซเว่น แล้วก็ไปหา C ครับ เนี่ย G เซเว่น แล้วก็ C เพราะฉะนั้นเราหัด G เซเว่น มาหา C เนี่ย มันก็จะมีประโยชน์ตรงเพลงนู่นแหละครับ อย่าลืมหัดค่อยๆหัดไปทีละนิดเล่นบ่อยๆนะครับ ทีละนิดทีละนิดก็ไม่ใช่วันละนิดนะทีละนิดแต่วันหนึ่งเล่นได้หลายครั้ง G เซเว่น แล้วก็ G ถ้าไปตามผังคอร์ดที่เป็นลักษณะของจุดคอร์ดมันจะมีสามจุด หนึ่ง สอง จุดหนึ่ง จุดสอง แล้วก็จุดสาม ตามนี้ ที่จริงบางคนใช้นิ้วอย่างนี้ก็ได้ คือตำแหน่งเดียวกันหมด เจ้าใช้นี่อย่างแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอไม่ต้องเจ็บนิ้วก้อย ใช่ปะ อ่าที่จริงก็ถูก แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ฝึกนิ้วก้อยเลยไม่ยอมที่จะฝึกใช้วันข้างหน้ามันก็ไม่ได้ใช้ วันข้างหน้ามันก็มีเทคนิคให้เล่นเกี่ยวกับนิ้วก้อย ผมนี่มีอุบัติเหตุนะ นิ้วก้อยผมจะเบี้ยวเนี่ยแต่ก็เล่นเล่นได้ เพราะฉะนั้นท่านนิ้วปกติก็อย่าไปกังวล วันข้างหน้าไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกนี้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกที่จะได้ใช้ก่อนเพื่อนเลยก็คือ G sus โฟร์ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นกีตาร์โปร่งอ่ะเนี่ยมันต้องใช้นิ้วก้อยก่อน งั้นถ้าใช้อย่างเงี้ยมันเอานิ้วที่ไหนไป sus โฟร์ เอานิ้วมานี่คอร์ดโครงสร้างคอร์ดอันหลักมันก็ไม่สมบูรณ์ เนี่ย โอ้ลำบากใช่ไหมแต่ถ้าเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยลักษณะเสียงอย่างนี้เขาเรียกว่า G sus โฟร์ นะครับเนี่ยเพราะเวลาหัด G หัดจับอย่างนี้เลย G แล้วก็ จี เซเว่น จี เซเว่น G ว่างๆมานั่งหัดเปลี่ยนเลย เพราะว่าคนเล่นใหม่ๆไอ้นิ้วที่มันยืดยาวไปข้างบนกับข้างล่างมันจะลำบากมาก นิ้วข้างบนมาข้างล่าง จะเล่นลำบากหน่อย เนี่ยครับ ก็จะเล่นเล่นได้ยากหน่อยคือเนี่ยมันต้องยืดนะแล้วนิ้วมันไม่เคยใช้มันก็จะ ลำบากหน่อย เปลี่ยน สอง สามเปลี่ยน เนี่ยครับ หัด G ให้ได้อย่างนี้ G อ่าพอหัดได้ปุ๊บมาหัดสลับบ้าง G กับ C นะครับหัดสลับ G กับ C จากเราที่เราเคยเล่นหน้าลักษณะ จี เซเว่น ใช่ไหมก็ G G อันดับแรกที่น่าน่าหัดก็คือมันมันอยู่ในลักษณะของของกลุ่มคอร์ดที่มันใกล้เคียงกันที่จะมาเจอกันนะครับ เหมือนหา lesson บทที่แปดเนี่ย lesson ที่แปดเนี่ยผมพูดถึง จี เซเว่น กับคอร์ดอื่นๆที่มาต่อกันก็คือ C A minor D minor จี เซเว่น ซึ่งเราฝึกฝึกกันย่อยมาแล้วอ่ะพอมาถึงเวลาที่มันต้องมารวมกันเนี่ย เวลาไปเจอในเพลงมันจะไม่มีค่อยมีปัญหาเลยเพราะฉะนั้น lesson ที่แปดเนี่ยใครที่ฝึกจากอันแรกๆมาฝึกทีละเล็กๆครับ A minor กับ D minor เนี่ยสลับกัน พอมาเจอรวมกันสี่คอร์ดมันก็ง่ายขึ้นแค่คิดในใจให้ให้มันได้ว่า C A minor D minor จี เซเว่น เนี่ยครับพอมาถึงคอร์ด G ก็เหมือนกันครับ G ธรรมดากับ C หัดเปลี่ยนเลยว่างๆหัดไว้เลย G กับอะไรก็ได้ให้มันได้ใช้นิ้วบ่อยๆนิ้วก้อยบ่อยๆยิ่งนิ้วไหนลำบากก็ต้องใช้นิ้วมันเยอะขึ้น สอง สาม สี่ หนึ่ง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  หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง เพราะเวลาเล่นเพลงมันจะมีเพลงสมมติเพลงคีย์ G มันจะเจอพวกนี้อัตโนมัติเลย อ่าอันนี้คือตัวอย่างเปลี่ยน G กับ C เนี่ยลักษณะนี้ อ่านิ้ว ก็คือเอานิ้วนี้ออกหายไปเหลือสามนิ้วถ้าจับ C คล่องอยู่แล้วมันจะไม่มีปัญหาครับ แค่ยกมาเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนก็เนี่ยความต่างอยู่ที่สองนิ้ว นิ้วชี้แล้วก็นิ้วก้อย อ่าพออย่างเช่นหัด G กับ C ได้แล้วคราวนี้มาหัด G กับ A minor บ้าง สอง สามเปลี่ยนยกมาทั้งหมดเลยอันนี้มันไม่เกี่ยวพันกันเลยเห็นไหม สอง สามเปลี่ยน หนึ่ง สองทำไมต้องหัดไว้เพราะมันมันเป็นกลุ่มคอร์ดที่อยู่ในคีย์เดียวกัน สักวันเราต้องเจอ อยู่แล้วเจอในเพลง สอง สามเปลี่ยน หนึ่ง สอง สามเปลี่ยน หนึ่ง สอง สามเปลี่ยน หนึ่ง อ่านี่คู่แรกนะ G กับ C อ่าคู่ที่สองเป็น G กับ A minor อ้าวฝึกคู่ที่สามบ้าง G กับ E minor ครับ เนี่ยครับฝึกเปลี่ยนจากจากคอร์ดต่อคอร์ดไปก่อน เปลี่ยน หนึ่ง สอง สามเปลี่ยน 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 เนี่ยครับฝึกต่อ คอร์ด G นี้ต้องหัดให้ได้นะพยายามหัดให้ได้มันอาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงเล่นบ่อยๆได้เองครับ หัดเปลี่ยน G E minor เนาะ G A minor G กับ C นะครับเล่นไปเยอะ เดี๋ยวไปเจอในในชุดคอร์ดหน้าแน่นอน อาอย่าลืมนะครับใครมีคำถามอะไรทิ้งไว้นะครับ ผมตอบไม่ได้ผมตอบให้ผมตอบไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ กลายเป็นแบบนี้เฉยนะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ